สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ วี อาร์ Soldiers รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน วันนี้กับดิฉันปวีณาศรีบัวชุมค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ไปเริ่มกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้การต้อนรับเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรสเปนประจำประเทศไทย ที่เข้าเยี่ยมคำนับเนื่องในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ค่ะ นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้การต้อนรับนายเฟลิเปเดลา โมเรนากาซาโด เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรสเปนประจำประเทศไทย เนื่องในโอกาสเข้าเยี่ยมคำนับ เพื่อแนะนำตนเอง เนื่องในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ พร้อมหารือในด้านต่างๆ รวมทั้งแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นระหว่างกัน กระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นโอกาสนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้กล่าวถึงความสัมพันธ์ ระหว่างราชอาณาจักรไทยกับราชอาณาจักรสเปน ที่มีมาอย่างยาวนานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ครอบคลุมในทุกมิติ โดยความสัมพันธ์ดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงความร่วมมืออย่างจริงใจ และได้กล่าวชื่นชมความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ ที่มีความใกล้ชิดกัน และแน่นแฟ้นมาอย่างยาวนานทั้งนี้ไทยและสเปนจะได้ขยายความร่วมมือให้เป็นไปด้วยความแน่นแฟ้นและยั่งยืนสืบไป ตลอดจนความร่วมมือระหว่างกัน เพื่อความมั่นคงปลอดภัย และความก้าวหน้าในมิติต่างๆต่อไป นอกจากนี้นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้การต้อนรับนางสาวหว่องเสี่ยวผิงแคทเธอรีน เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสิงคโปร์ประจำประเทศไทย เนื่องในโอกาสเข้าเยี่ยมคำนับและหารือในด้านต่างๆรวมทั้งแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นระหว่างกัน ในการส่งเสริมความร่วมมือในภูมิภาค การรักษาความมั่นคงทางทะเล และส่งเสริมการดำเนินงานด้านความมั่นคงต่างๆ เพื่อสนับสนุนการพัฒนาอย่างยั่งยืน และความมั่นคงในภูมิภาค และกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ และจะได้ขยายความร่วมมือให้เป็นไปด้วยความแน่นแฟ้นและยั่งยืนสืบต่อไป กระทรวงกลาโหมได้จัดพิธีปลงผมนาค ก่อนที่จะเข้าพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่ ตามโครงการอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นประธานในพิธีปลงผมนาค ก่อนเข้าพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่ ตามโครงการอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อประเทศชาติและปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้ขณะเดียวกันยังเป็นการเปิดโอกาสให้กำลังพลได้ศึกษาเรียนรู้หลักธรรมในพระพุทธศาสนาจากการเข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทในครั้งนี้อีกด้วยค่ะโดยมีพระพรหมโมลีเจ้าอาวาสวัดปากน้ำเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ทั้งนี้มีผู้แทนผู้บัญชาการเหล่าทัพและหัวหน้าหน่วยขึ้นตรงสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมตลอดจนครอบครัวของกำลังพลเข้าร่วมในพิธีณวัดปากน้ำเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครค่ะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัดปากน้ำวัดนางชีวัดนาคปรกและวัดประดู่ในทรงธรรมร่วมการจัดกิจกรรมขึ้นโดยพร้อมเพรียงกันค่ะทั้งนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน เจ็ดสิบสาม นายแบ่งเป็นข้าราชการลูกจ้างและพนักงานราชการในสังกัดกระทรวงกลาโหมได้แก่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ยี่สิบเจ็ด นายสำนักเลขานุการรัฐมนตรี สอง นายกองบัญชาการกองทัพไทย สิบสาม นายกองบัญชาการกองทัพบก สิบสอง นายกองทัพเรือ สี่ นายกองทัพอากาศ สิบสอง นายและองค์การทหารผ่านศึกจำนวน สาม นายค่ะ สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยได้จัดงานเลี้ยงรับรองเนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบ ปีวันสถาปนากองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่นค่ะ สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยได้จัดงานเลี้ยงรับรองเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบ ปีวันก่อตั้งกองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่นหรือ เจ เอส ดี เอฟ ที่โรงแรมดิโอกุระเพสทีจโดยสถานเอกอัครราชทูตได้รับเกียรติจากพลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหมผู้แทนผู้บัญชาการเหล่าทัพผู้แทนหน่วยงานราชการและผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศเข้าร่วมงานมากกว่า สามร้อย คนค่ะโอกาสนี้นายโอตากะมาซาโตะเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยได้กล่าวเปิดงานโดยได้กล่าวถึงความร่วมมืออันแน่นแฟ้นระหว่างกองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่นและกองทัพไทยว่าได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะซึ่งความสัมพันธ์อันดีนี้จะยังคงยืนหยัดต่อไปผ่านการแลกเปลี่ยนกำลังพลของทั้งสองประเทศขณะเดียวกันได้กล่าวชื่นชมความร่วมมือที่มีนายทหารจากไทยจบการศึกษาจากสถาบันกลาโหมญี่ปุ่นเกือบ ห้าร้อย นายและได้มีการลงนามในข้อตกลงว่าด้วยการมอบยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีป้องกันประเทศระหว่างรัฐบาลญี่ปุ่นกับรัฐบาลไทยสำหรับงานในปีนี้ได้มีการจัดแสดงยุทโธปกรณ์และแนะนำผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของบริษัทเอกชนญี่ปุ่นหลายรายการอาทิ มิตซูบิชิอิเล็กทริก ฟูจิกุระ พาราชูต คาวาซากิมอเตอร์ส เจ เอ็ม ยู โตโยโบ โตเกียว เคอิกิ และ เอส เค วาย Perfect ที วี เป็นต้นค่ะ ประธานคณะที่ปรึกษากองทัพอากาศได้เป็นประธานในพิธีอุปสมบทหมู่กองทัพอากาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่พัทธสีมาวัดลาดสนุน ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี พลอากาศเอกพงษ์สวัสดิ์จันทสาร ประธานคณะที่ปรึกษากองทัพอากาศ เป็นประธานในพิธีอุปสมบทหมู่กองทัพอากาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยในพิธีประกอบด้วย พิธีปลงผมนาค พิธีเทศสอนนาค พิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชนาค และพิธีอุปสมบท สำหรับการจัดพิธีอุปสมบทหมู่กองทัพอากาศนั้น กองทัพอากาศได้ปฏิบัติมาเป็นประจำทุกปีค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้ข้าราชการลูกจ้าง รวมถึงพนักงานราชการในสังกัดกองทัพอากาศและครอบครัว ที่มีความเลื่อมใสในบวรและพระพุทธศาสนา โดยการอุปสมบท ตลอดจนช่วยส่งเสริมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปค่ะ ส่วนที่วัดกุยบุรี อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายสมคิดจันทมฤก ผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยพันเอกวรรณวิทย์รงเรือง เสนาธิการศูนย์การกำลังสำรอง ได้นำหัวหน้าส่วนราชการพร้อมทั้งกำลังพล และพุทธศาสนิกชน ร่วมทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์ที่ร่วมอุปสมบทหมู่ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อศึกษาพระธรรมคำสอนในระหว่างวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ถึง สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และได้รับความเมตตาจากพระราชรัตนวิสุทธิ์ เจ้าอาวาสวัดกุยบุรี เจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นำพระสงฆ์จำนวน เจ็ดสิบสาม รูปออกรับบิณฑบาต พร้อมขอเชิญชวนประชาสัมพันธ์พุทธศาสนิกชน ร่วมทำบุญตักบาตรตามเส้นทางบิณฑบาตหรือเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารน้ำปานะแด่พระสงฆ์ที่ร่วมอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ที่วัดกุยบุรีค่ะ ส่วนที่ศูนย์ศึกษาพันไม้ป่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เขตพื้นที่กองพลพัฒนาที่หนึ่ง ตำบลตะนาวศรี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี พันเอกวีรพจน์สุภาธีระ รองผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่หนึ่ง เป็นประธานในกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหน่วยงานราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กว่า สามร้อย คนค่ะ ซึ่งนอกจากจะเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแล้ว ยังถือเป็นการส่งเสริมให้ทุกภาคส่วน ได้ช่วยกันเพิ่มพื้นที่ป่า สร้างความชุ่มชื้น ตลอดจนช่วยลดภาวะโลกร้อน ลดความแปรปรวนของธรรมชาติ สร้างระบบนิเวศให้เกิดความสมดุล อีกทั้งให้ทุกคนได้ตระหนักรักและหวงแหนสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ขณะที่ผู้อำนวยการสำนักงานประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคงกองทัพบกก็ได้ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการทหารพันธุ์ดีในพื้นที่กองทัพภาคที่สองค่ะ ที่ค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก จังหวัดบุรีรัมย์พลเอกประยุกต์อุ่นอบผู้อำนวยการสำนักงานประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคงกองทัพบกพร้อมคณะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมและติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการทหารพันธุ์ดีในพื้นที่กองทัพภาคที่สอง โดยได้รับฟังการบรรยายสรุปผลการดำเนินงานพร้อมทั้งเยี่ยมชมและติดตามการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก รวมไปถึงติดตามการดำเนินงานของศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานใต้ส่วนแยกบุรีรัมย์กองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม พร้อมทั้งเยี่ยมชมติดตามการดำเนินงานโครงการส่งเสริมศิลปาชีพอำเภอกระสังด้วยค่ะในโอกาสนี้ผู้อำนวยการสำนักงานประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคงกองทัพบกพร้อมคณะยังได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยของทางโรงเรียนเทศบาลสามอำเภอเมืองบุรีรัมย์พร้อมทั้งรับฟังการบรรยายสรุปผลการดำเนินงานในห้วงที่ผ่านมาจากโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์จำนวน สิบเอ็ด โรงเรียนค่ะซึ่งได้ดำเนินการตามวัตถุประสงค์สามารถนำผลผลิตในโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยไปประกอบอาหารกลางวันให้กับเด็กๆนักเรียนได้รับประทานกันเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารต่อไปค่ะ ขณะที่ในวันนี้นะคะผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึกในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลกระแซงอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษพลเอกเดชนิธิเหลืองงามขำผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกพร้อมด้วยคุณอานุสลาโรจนประดิษฐ์นายกสมาคมแม่บ้านองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและคณะผู้บริหารระดับสูงขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้เดินทางไปพบปะเยี่ยมเยียนเครือข่ายทหารผ่านศึกจังหวัดศรีสะเกษจากทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอค่ะซึ่งนอกจากจะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้ทหารผ่านศึกแล้วนะคะการเดินทางไปตรวจเยี่ยมหน่วยรวมถึงการลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยียนทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึกในแต่ละพื้นที่ของผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกพร้อมนายกสมาคมแม่บ้านองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและคณะในแต่ละครั้ง นอกจากจะได้รับทราบผลการดำเนินงานของหน่วยในส่วนภูมิภาคขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกแล้วยังเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานรวมทั้งได้พบปะเยี่ยมเยียนทหารผ่านศึกและครอบครัวอย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะรับทราบปัญหาข้อขัดข้องความเดือดร้อนอีกทั้งความต้องการที่จะให้องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือในด้านต่างๆเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทหารผ่านศึกและครอบครัวต่อไปค่ะ ทางด้านแม่ทัพภาคที่สองก็ได้ไปตรวจเยี่ยมและตรวจการฝึกเป็นหน่วยกรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่สนามฝึกทางยุทธวิธีกองทัพภาคที่สองอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาพลโทอดุลบุญธรรมเจริญแม่ทัพภาคที่สองพร้อมคณะได้ไปติดตามพร้อมทั้งตรวจเยี่ยมการฝึกเป็นหน่วยกรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้เข้ารับฟังการบรรยายสรุปแผนการปฏิบัติและฝึกซักซ้อมการปฏิบัติบนภูมิประเทศจำลองพร้อมทั้งให้คำแนะนำด้านการฝึกและเน้นย้ำความปลอดภัยของกำลังพลโอกาสนี้แม่ทัพภาคที่สองยังได้เยี่ยมชมการจัดตั้งที่ทำการกรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่สองพร้อมทั้งชมการสาธิตการฝึกปฏิบัติบนภูมิประเทศจำลองของกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปด ตลอดจนได้เยี่ยมชมการสาธิตการปฏิบัติของขบวนสัมภาระรวมถึงระบบการส่งกำลังบำรุงพร้อมเน้นย้ำกำลังพลที่เข้ารับการฝึกให้ปฏิบัติตามลำดับขั้นตอนระเบียบการนำหน่วยนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างชัดเจนรวมถึงความสัมพันธ์ในการบังคับบัญชาตั้งแต่ระดับผู้บังคับหมวดไปจนถึงผู้บังคับหมู่และให้ผู้บังคับหน่วยกำกับดูแลการฝึกให้เป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกค่ะ คุณผู้ชมคะกองทัพบกได้จัดกิจกรรมวาดภาพสร้างศิลป์เพื่อภูมินและถิ่นไทยเพื่อที่จะถ่ายทอดเรื่องราวพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อปวงชนชาวไทยมีน้องๆเยาวชนให้ความสนใจส่งภาพวาดประกวดกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ภาพค่ะ พลโทอานุภาพสิริมณฑลเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบกเป็นประธานในพิธีเปิดการตัดสินกิจกรรมการประกวดวาดภาพสร้างศิลป์เพื่อภูมินและถิ่นไทยรอบภูมิภาคซึ่งกองทัพบกจัดขึ้นเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนได้ศึกษาค้นคว้าหลักการทรงงานและแนวทางพระราชดำริตลอดจนพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีในพื้นที่จังหวัดที่เยาวชนเหล่านั้นอาศัยอยู่โดยได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านศิลปะจำนวน แปด ท่านมาเป็นผู้ตัดสินเพื่อหาตัวแทนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปค่ะ
อยากจะฝากไปบอกกับน้องๆว่าถ้าตัวเองไม่ได้เข้า หรือไม่ได้ผ่านไปถึงเกณฑ์เนี่ยอย่าเสียใจนะครับเพราะสิ่งที่น้องทำมาเนี่ยมีคุณค่าหมดเลยแล้วก็ เสียดายว่าตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อย แต่อยากจะรู้ว่าขาดตกบกพร่องอะไรเนี่ยให้ให้ feedback กลับมาถามเราเรายินดีจะให้ความรู้แล้วก็เพื่อที่เขาจะพัฒนาแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเขา แต่แต่โดยภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเป็นที่น่าชื่นใจแล้วก็น่าชื่นชมยินดีมากว่าฝีมือเด็กไทยเราเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะพัฒนาดีมากแล้วก็ทำให้เขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับ องค์กรพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็ พา กองทัพบก คือเราเราก็ไม่ ความจริงในในด้านของศิลปะหรือกองทัพบกเองรู้สึกจริงๆแล้วมันรู้สึกมันห่างกันมันเหมือนแข็งกับอ่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่างานศิลปะครั้งนี้มันทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วเขาสามารถเข้าใกล้ชิดกันได้นะครับเข้าเข้าเข้ามามีความสัมพันธ์ด้วยกันได้อย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่า ชื่นใจครับภาพรวมในวันนี้ชื่นใจแล้วก็ตื่นตาตื่นใจครับ
สำหรับการประกวดในครั้งนี้นะคะเป็นการประกวดภาพวาดในหัวข้อเรื่องพระราชกรณียกิจและคุณูปการของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีต่อประชาชนในพื้นที่โดยมีเยาวชนส่งผลงานภาพวาดรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม ภาพจาก หกร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนจากทั่วประเทศค่ะและจะทำการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนระดับภูมิภาค ภูมิภาคละ หก คน ระดับการศึกษาละ สอง คน รวม ยี่สิบสี่ คนค่ะเพื่อเข้าไปสู่การประกวดรอบชิงชนะเลิศในช่วงเดือนสิงหาคมนี้พร้อมทั้งจัดกิจกรรมทัศนศึกษาในสถานที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติและวัดมหาธาตุพระบรมมหาราชวังเป็นต้นค่ะเพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะของเยาวชนต่อไป ทั้งนี้จะมีการมอบรางวัลกิจกรรมวาดภาพสร้างศิลป์เพื่อภูมินและถิ่นไทยพร้อมกับการมอบรางวัลการประกวดดนตรีสากลร่วมสมัยคีตวัฒนศิลป์บรรเลงไทยเพื่อแผ่นดินซึ่งถือเป็นสองกิจกรรมที่กองทัพบกได้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ขณะที่คณะทำงานด้านกิจการพลเรือนนะคะก็ได้ไปติดตามการเตรียมความพร้อมของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่สองค่ะ ที่สโมสรร่วมเริงชัยค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาพลโทอานนท์เพชรคำหัวหน้าคณะทำงานด้านกิจการพลเรือนพร้อมคณะได้ไปติดตามการเตรียมความพร้อมของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมีพลตรีอรรถชัยรักษาศิลป์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ให้การต้อนรับพร้อมทั้งนำคณะตรวจการเตรียมความพร้อมในการเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติซึ่งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด รับผิดชอบใน สอง จังหวัดนะคะได้แก่พื้นที่นครราชสีมาและชัยภูมิค่ะมีการเตรียมความพร้อมทั้งยานพาหนะเรือท้องแบนรถยนต์ยกสูงอุปกรณ์การติดต่อสื่อสารและกำลังพลร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนมูลนิธิและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ตั้งอยู่ในแต่ละพื้นที่ในการเข้าปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีค่ะ และที่ค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก จังหวัดบุรีรัมย์พลโทอานนท์เพชรคำหัวหน้าคณะทำงานด้านกิจการพลเรือนพร้อมคณะได้ไปตรวจเยี่ยมหน่วยเพื่อตรวจสอบประเมินผลในการปรับปรุงหน่วยบรรเทาสาธารณภัยของกองทัพบกให้มีความพร้อมในการเข้าให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดโดยมีพลตรีสันทัศน์จันมาลาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก ให้การต้อนรับค่ะ คุณผู้ชมคะสวนสัตว์ถือเป็นสถานที่สำคัญและมีคุณค่าต่อน้องๆเยาวชนนะคะในการเปิดโลกทัศน์ให้ได้เรียนรู้เรื่องราวชีวิตสัตว์นานาชนิดค่ะและในวันนี้น้องพอนางสาวรินทันทองลาทศักดิ์สิริซึ่งเป็นบุตรของกำลังพลกองทัพบกได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวสวนสัตว์ค่ะและจะมีข่าวดีมาบอกเล่าเกี่ยวกับกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเวอร์ชั่นภาคภาษาอังกฤษค่ะเชิญรับชมค่ะ
Hello everyone, it's Rin Tan Tong here, and it's been a while since we last met. Today, right now, I'm in a mini zoo. Talking about zoos, there is a remarkable news that I think of.
There's going to be a zoo that will soon become a new landmark in Thailand.
This upcoming zoo or learning center is being developed under the concept of revitalizing the wetlands with eco-friendliness. Inspired by the royal initiatives of His Majesty King Bhumibol Adulyadej the Great, the project spans five years, from twenty twenty-three to twenty twenty-seven, with the first phase expected to open in twenty twenty-six and full operations beginning in twenty twenty-eight. But why is the new zoo being built in Rangsit Klong Hok? It's all thanks to the foresight of His Majesty King Maha Vajiralongkorn Phra Vajiraklaochaoyuhua. His Majesty has granted three hundred rai of land in Klong Hok Rangsit, Thanyaburi District, Pathum Thani Province, to create a comprehensive and modern world-class zoo. The most crucial aspect of this project is education. It aims to enhance the conservation of the country's resources. Students and future leaders will have access to a rich source of knowledge, as will the public. His Majesty has emphasized the importance of developing this area with respect for the existing ecosystem, ensuring minimal disruption to the current inhabitants, both humans and animals. The project focuses on eco-friendly principles and aims to distribute income to local communities, creating jobs in the area.
When everyone goes to the zoo, what do you guys think of? This vision stems from His Majesty's commitment to the well-being of the people, as expressed in his first royal command. I shall sustain, preserve, and continue, and shall reign with righteousness, for the benefit and happiness of the people forever. With deepest respect, I am Rintan Tong Saksiri. Long live the king. สวัสดีค่ะ
สาระน่ารู้จากรายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพวันนี้ ขอนำเสนออากาศยานไร้คนขับ หรือ ยู เอ วี แบบ Hermes เก้าร้อย ของอิสราเอลค่ะสำหรับ ยู เอ วี ชนิดนี้จะมีขีดความสามารถและคุณลักษณะพิเศษอย่างไร ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ยู เอ วี Hermes เก้าร้อย เป็นอากาศยานไร้คนขับอเนกประสงค์ขนาดกลางประเภทเพดานบินปานกลางที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้นานกว่า สามสิบ ชั่วโมง ผลิตโดยบริษัท Elbit Systems บริษัทอุตสาหกรรมป้องกันประเทศยักษ์ใหญ่ของอิสราเอล ซึ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นความสำเร็จที่ต่อยอดมาจาก Hermes สี่ร้อยห้าสิบ หนึ่งใน ยู เอ วี ทางทหารที่ใช้กันอย่างแพร่หลายมากที่สุดในโลก Hermes เก้าร้อย มีตัวเครื่องยาว แปดจุดสาม เมตร ระยะระหว่างปีกทั้งสองข้าง สิบห้า เมตร หนัก เก้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม และบรรทุกได้อีก สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม มีจุดติดตั้งอุปกรณ์ทั้งใต้ตัวเครื่อง และใต้ปีกทั้งสองข้าง ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ สี่ สูบ สองร้อยสิบ แรงม้า ทำความเร็วได้สูงสุด สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพดานบินสูงสุด สามหมื่น ฟุต บินได้นาน สามสิบหก ชั่วโมง หรือ หนึ่ง วันครึ่งในทุกสภาพอากาศ โดยออกแบบให้มีขีดความสามารถในการลาดตระเวน เฝ้าตรวจ แจ้งเตือน กำหนดและติดตามเป้าหมายเป็นหลัก นอกจากนั้นยังสามารถใช้สำหรับการติดต่อสื่อสาร และทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้อีกด้วย และด้วยการติดตั้งเซ็นเซอร์ได้อย่างหลากหลายรูปแบบตามความต้องการ จึงสามารถสนับสนุนการปฏิบัติการได้ทั้งภาคพื้นดิน รวมไปถึงรุ่นที่ออกแบบเพื่อปฏิบัติการทางทะเลโดยเฉพาะ อาทิการสนับสนุนสงครามทางเรือการตรวจสอบและควบคุมบริเวณเขตเศรษฐกิจจำเพาะ การป้องกันชายฝั่ง การเฝ้าระวังและการปกป้องทรัพย์สินที่สำคัญ เช่นแท่นขุดเจาะน้ำมัน การตรวจสอบทรัพยากร และปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยเป็นต้น เฮอร์มิส เก้าร้อย ปฏิบัติภารกิจภายใต้การควบคุมของสถานีควบคุมภาคพื้นดิน ที่ออกแบบมาให้สามารถจัดการภารกิจแบบบูรณาการ เชื่อมโยงกับสถานีควบคุมภาคพื้นดินอื่นๆ และสามารถปฏิบัติการร่วมกับ ยู เอ วี ชนิดอื่นๆ อย่าง เฮอร์มิส สี่ร้อยห้าสิบ ได้ สามารถสั่งการให้ปฏิบัติการแบบอัตโนมัติ หรือควบคุมได้แบบเรียลไทม์ก็ได้ จึงนับว่า เฮอร์มิส เก้าร้อย เป็น ยู เอ วี ที่มีความอ่อนตัวสูง ที่จะใช้เพื่อรองรับภารกิจได้อย่างกว้างขวาง ในปัจจุบันนอกจากอิสราเอลที่เป็นผู้ผลิตแล้ว ยังมีกองทัพมากกว่า สิบ ประเทศ รวมถึงฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ที่นำ เฮอร์มิส เก้าร้อย เข้าประจำการแล้ว รวมไปถึงกองทัพเรือไทยที่กำลังจัดหา ยู เอ วี ชนิดนี้เข้าประจำการ ตามโครงการจัดหาอากาศยานไร้คนขับประจำฐานบินชายฝั่ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ใกล้จะถึงนี้ ติดตามรายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพ ซึ่งจะนำเสนอข้อมูลสาระประโยชน์ด้านการทหาร และความมั่นคงในมิติต่างๆที่อยู่ในความสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป
หมดเวลารายการ วี อาร์ โซลเยอร์ วันนี้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ช่วงต่อไปชมสารคดี ราชมงคลพระนครสืบสานแผ่นดินไทย ชุดอาหารไทย สิบ แผ่นดิน จากนั้นชมข่าวในพระราชสำนัก วันนี้ดิฉันและทีมงานทุกคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ